ครับ ปลูกกะหล่ำเนาะ อาจจะปลูกช้าไปหน่อยนึงนะครับ ปลูกช้าไปหน่อยนึง เพราะว่าตอนนี้มันก็เริ่มสิฮ้อนแล้ว แล้วทีนี้ก็แมงลง เพราะว่าบ่ได้ใส่ยา <laughs> ปลูกไว้พี่น้อง กำลังสิเป็นหัว เดี๋ยวไปเบิ่งหัวนี้ <laughs> หัวนี้บักอย่างงาม หัวนี้บักอย่างงามครับ เบิ่ง โอ้ อย่างงามเลย อย่าเพิ่งเอา เดี๋ยวให้มันใหญ่กว่านี้ก่อนลูก มันอีกหน่อยก่อน แต่ว่าแมงกำลังเจาะ อย่าไปจับมัน เอ้ย อย่าไปสีกมันติ โอ้ย ไปจริงก็ได้เนาะ เอ้า คือจั่งซั่นลูก นะครับ เบิ่งเนี่ย อันนี้คือหนอนลง จั่งซี้ หนอนลงไปแล้วเนาะ ปลูกไว้ ก็พอได้เบิ่งงามๆ พี่น้อง พอได้เบิ่งงามๆ เพราะว่าเฮาบ่ได้แบบจริงจังกับเขาเนี่ย เฮาก็ ถ้าจริงจังแน่มันต้องมียา มีหยังพร้อมเนาะ กำจัดหนอน เพราะว่าหนอนมันแฮงอีหลีพี่น้อง เนี่ย หนอนเจาะไปกลางคักเลยเบิ่ง เจาะหน่อยนี่
พ่อก็ให้พี่น้องมาเบิ่งใบ
ครับ อันนี้คือกวางตุ้ง อันนี้เป็นหอมนะครับ นี่น่าจะเป็นหอมแบ่งเลยป่ะเนี่ย เออ หอมน้อยบ้านเฮาเนาะ หอมแบ่งบ้านเฮาธรรมดา แต่ว่ามันงาม มันสมบูรณ์พี่น้อง มันลำใหญ่ ต้นใหญ่นะครับผม อันนี้เป็นโหระพาที่เอามาเสียบเอานะครับเนี่ย บ่แม่นว่าเอานั่นนี่ เสียบเอาเด้อนะครับ บ่ได้หว่านนั่นน่ะ เอาง่าน่ะ ง่าที่กินแล้วน่ะ แล้วเฮาเอามาเสียบเอาพี่น้อง เสียบได้รอดเสยพี่น้อง บักอย่างงามเลยเบิ่ง เสียบเอาเด้อเนี่ย เสียบเอาอีหลีครับ นะครับ งามเสยเนาะ <laughs> ติดเสย ผมยังงงอยู่ อันนี้เป็นขึ้นฉ่ายที่เฮาหว่าน ขึ้นฉ่ายหว่าน แปลงอยู่ข้างล่างพุ้นละ พวกหอมพวกหยังอยู่ข้างล่าง ผมก็สิทางพุ้นเซาแล้ว เพราะว่ามันรดน้ำบ่ไหว เพราะว่ามันตักไปไกล ถ้าบัดนี้เฮาก็มาดูดสายยางเนี่ย ผมใส่ดูดเอาไปใส่พุ้น มันก็เสียเวลา มันใส่ เดี๋ยวจะมาเฮ็ดแปลงอยู่ข้างเทิงเอา ถ้ามันจะปลูกนะครับ อยู่จั่งซี้ นำขอบจั่งซี้เอา นำขอบสระเอาดีกว่า มันขุดหดง่าย อันนี้หอมแบ่งเลย เออ หอมแบ่งบ้านนะครับเนี่ย ต้นใหญ่ๆ ได้ขี้ไก่ ได้ขี้ไก่นะครับ ก็เลยสวยงามดี กะหล่ำเฮากะ ที่จริงอันนี้ก็เอาไปกินได้นะครับเนี่ย กินได้ กินคือเป็นกะหล่ำเลยล่ะ รสชาติเดียวกัน ที่เอาไปผัดน้ำมันหอยหรือเอาไปหยังนะ กินแซ่บ เฮาปลูกกินส่ำนี้เฮาก็แซ่บพี่น้อง เดี๋ยวผมจะพาเฮ็ดเมนูหนึ่งนะครับผม ไปผัด หรือว่าสิเอาไปลวกกินสุกี้นะครับ เนาะ เดี๋ยวสิพาเฮ็ดกินเบิ่งพี่น้อง บ่เชื่อผม พุ้น อันหมู่ที่ผมหว่านไว้กะหล่ำว่าสิเอาไปเฮ็ดบงนะ บ่มีหม่องบงปุ๊บก็ส่ำเป็นผักธรรมดาเลย เป็นผักบุ้งพร้อมอย่างนั้น เอา โอเคเนาะพี่น้องเนาะ พามาเบิ่งปลูกกะหล่ำเล่นๆ กัน เบิ่งบรรยากาศบ้านๆ เฮาเนาะ ช่วงนี้มันแล้งหลาย เฮาก็บ่รู้ว่าสิเฮ็ดอิหยังเนาะพี่น้องเนาะ ผมก็กิจกรรม เพราะอันนั้นเฮ็ดบ่ได้ อันนี้เฮ็ดบ่ได้ ก็เฮ็ดอันนั้นอันนี้ไปทั่วไปทีปเนาะพี่น้องเนาะ ฝากพี่น้องติดตาม มาพูดคุย มาเว้ากันเนาะพี่น้องเนาะ สารสุขทุกข์ดิบครับ กะคลิปนี้สวัสดีไปก่อนครับผม